เออไม่ได้
สบายดีแม่
โอ้ยตื่นตื่น สบายดีพี่น้อง ขนาดยืนยืนไก่
อยู่ไกลๆเนาะ
ยืนใกล้ก็บ่ได้ตั้งใจเนาะมาแต่เนี่ยมึงคุยเนี่ยมึงกาด
สบายดีพี่น้องมาสู่สุคนเด้อจ้า นี่นี่ตอนหับเข่าสู่ซ่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮักว่าอะไรแม่ปลา กับข้าวเที่ยงทุกอย่าง
เงาเงา
หน้าตรงบ้านมันนี้มือสุดท้ายพี่น้อง ทำหน้ามือสุดท้ายเนาะอยู่บ้าน กับเป็นทิศที่เรียบร้อยเนาะ ก้าเรือพี่น้องไง ก้านี่เรือ เรือสองตา
เขามากินอยู่หน้าซัดหนาเนาะ
อันนี้เอาอันเครื่องเนาะ นี่พี่น้องก้าเรือ ก้านี่เรือเนาะเรือสองตาเลย แต่อันนี้เขาเจ้าสีเอาเนาะตานี่ ระเบ้าสีเอา คนใน ญาติญาติกันนี่พี่น้องสีเอา เพิ่นสิเอาไปดำหน้าเพิ่น แล้วก็เพิ่นสีดำเพิ่นสีดกเบิดแล้วเพิ่นสีมาดำสีมาถ่ายสีมาคาดให้ดำให้ สิป้าไว้พี่น้องป้าป้าไว้ให้เพิ่น
สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาดำนะ แข่งกันกับบ่แม็กนี่ลงมาเตียงมันตอนนักมันพุดเล่าเลย พุดพ่นเราใหญ่โต
ยังใส่กรุ๊ปมันได้กรุ๊ปมาใส่เนี่ยเขียวๆนะ
หยิบมาเอา
เชียงคือคักบัดนี้
ไปหยิบถุงยางใส่ ว่าว่าแต่ถุงยาง แล้วกันมือเพราะ แนวจอดหลังกะทิก็หยิบใส่ <laughs>
มีซามูไรคัดเอวยังคืออ่ะนี่ คือคนเวียดคนจีนหุ่นละ
นี่บ่เป็นคนแก้วบ่จ๊ะ
เออคนแก้ว
<laughs>
อ่ะที่เหลือจะไปใส่ทนางนะ กล้านะที่เหลือนะคือว่าตั้งไว้ในนั้น
อัพไปให้บ่าวจอยเด้ ดำหน้าให้บ่าวจอย
เอาปจอยยังไม่แล้วเบิดบ่
เดี๋ยวเพิ่นบุยรถเด้
เอามือน่ะคือว่าเอารถไปไปถาดไปไถให้มือน่ะ มือน่ะคือว่าเอารถเอารถไปขาดไปไถมือน่ะ
เอาขาดไปไทยก็ไทยหายเดียวเด้มุยหน้า
เออ
เพิ่นก็ดำเดียวเพิ่นเนาะ เมียเพิ่นดำบ่เป็นเด้ <laughs> ก็ได้ดำนั่นแหละมื้อละสองไห้เลย
เอาดำบ่เป็นรีบอร์ด
เอาก็จะแล้วก็ลงดำแล้วก็สิลกกา
ลงกล้าเราก็พอได้พอได้เด้ปีนี้ปีแล้วเราลกบ่ได้เลยปีนี้ ปีนี้เราลกได้เนี่ย
ทีแรกลกลกไปเบิ่งแล้วก็มีมากันได้เบิ่งเห็นบ่
อันนี้เป็นตะกร้าพี่น้อง ให้มันดำมันโลดเป็ดหน่อย
เข้าใหม่เด้เป็นยังไงแล้วปักเป็นมือเลยวะ นี่มันสิแหบไม่เท่ากันเลยเด้
ก้ามันบ่แม่นมัดน้อยเนาะมีแต่มัดก้ามัดใหญ่ๆ มันดำหอยมันบ่มักที่บ่เบิดหลายที่
ใคร
ไหนมัดก้ามันมัดน้อยได้ กับปะแบะลูก
เออ ปลาแม่กับสลีลก
อืม เนี่ยจะตามยอดมันยังบ่อยากสุก
อืม แล้วเขาจังแต้มแล้วเขาจังให้ติบพระเจ้านะ
เจ้าอันก้ามัดใหญ่
พระเจ้าไว้ไว้ในวันนี้เอาเงินมาให้เจ้า
ยังพาหายซ้ำไปทำงานก่อน ต้นขึ้นมาคนแหละ มือ มือคืนหรือบ่ไปแล้วมันขำมันมือ มือว่านก็ไปรับจ้าง
เอาขึ้นอยู่จะอย่างไปวันขึ้น
ย่างไปเฮือนบ่จอยแล้วก็มา ให้บ่จอย มือว่านก็จะก็ไปทำงาน ถึงวัน บ่ไหวเป็นสารวินแต่มันแดดแห้ง
ไปดำหน้าไปบ่เท้าเราเลยเห็นแล้วจุ่ม
มื้อนี้นั่น
บ่แม่
มื้อนี้ไปดำนา ปลาดุกลุงกา
เจ้าที่แล้วแล้วจมเมื่อยเมื่อยแล้วมันนั่งจมเพื่อนเบาค
เออ
ตอนนี้เป็นสารวินข้างไห้หน้าบ้านนี่
อยู่ไสหน้าไผ
หน้าเจล่ะ
เออ มันแดดแห้งเนาะ
มันแดดแห้งนะกันหน้าให้ใหญ่ หน้าให้ใหญ่หน้าเขาเบิกดิ
เออ
หน้าเขาเอาหลบเบิกหลบ
หน้าเบิกใหม่ใหญ่ใหญ่
ให้ใหญ่
คนสิบปลาย
คนสิบสามคน
เขายังจ้างวันเท่าไหร่เดียวนี่
สองร้อย
เออ ตัดสั้นว่าบ่จักห่างกัน
ก็ มันสิตัดยาวแท้บ่แม่นหน้าน้องเนาะ
มาแล้ว
มาเบิ่งเขาลำหน้า
สิไปดำหน้าบ่ยาย
อยู่ใกล้อยากมาเบิ่ง
อ๋อก็แล้วจากมาดำซะเนาะ
โอ้ยคันยืนได้ก็กะอันดำให้ดอก
<laughs>
ยืนบ่ได้ บัดนั้น ยืนได้ผัดปักแบบกกสองกกมันฮอดดินดินแล้วผัดไปบ่ได้
บ่ดีแล้วก้มลงสิหัวด่วน
บ่ด้วนได้กบนะ
บ่ด่วนบ่
อืมบัดบัดเงยนั่น
อืม
งอยขึ้นข้างหลัง
อะไรเงยวะ คุณยายจื้นเงยหน้าขึ้น อะไรเงย
บัดนั้น
ป้าเงยวะสั้น
ดำฮอดบนตีนแล้วก็สิทบตีนไปทางไหนทำบาดนี้
คอยเงียนหน้าขึ้นเนาะ
จะให้เหรอ ไปบ่ได้ก็ให้
ไปบ่ได้ถอยหลังบ่ได้
เห็นบ่พื้นคือเจ้าเว้า
ทบตีนถอยหลังบ่ได้
อันดำหน้าไปคาโตไปบ่ได้ก็เจ้าก็เงยขึ้นไปบ่ได้เจ้าก็ให้
ค่ะ ไถ
เออจันมุนหั่นน่ะเห็นที่เขาเอาพื้นน่ะดำไปดำไปละคาโตหายเอ้ยเอ้ยออกบ่ได้ว่าซั่นกาแฟขมาตอนเดียวอะนะ
เออ
น้ำออมตัวเองวะ
โอ้ยเป็นสัตว์ปัญญาอ่อนแบบผู้ห่านเลยว่ะ
นั่งเบิ่งเขา ยังมึงมัน
ผู้ห่านนี่เป็นเด็ก อันนี้มัดก้า นี่จินดาพี่น้องตัวนี้นะ ของบ่คนบ่เป็นนี่
มันกล้า มันกล้าเมียว่าจ่อยนั่น
ยกกะบ่เป็นดำหน้าก็บ่เป็น
ไกลเลยมันได้สันนี้
อือ
กำเดียว
ยังได้แล้วซ้ำนี่นะ ซ้ำนี่ยังว่าดีแล้ว ต่อไปหากสิเป็นเองพี่น้องเอ้ยมาอยู่หมองมัน
อืม หากไปอัน หากไปโลการับจ้างมองอื่นบ่ได้นะพี่น้องแบบนี้นะ
บ้านน่ะถึงห้ามจะแตกได้ที่ไปบ่งอื่นนะ เฮ็ดไปว่าเขาบ่จ้างมึงดอกว่ะ
ไปมองอื่นบ่ได้ อันนี้เราบ่ได้คิดหยังให้ซื่อๆนี่นะอ่าจริงๆนะสองหมัดจึงเป็นหมัดหนึ่งได้เนี่ย
ให้ซื่อๆอันนี้นะ
ให้ซอยเรือกัน
คือมันบ่แม่นคนอื่นพี่น้องทั้งตัวทั้งไต
วันเราให้ติบไปเกินประมาณสองร้อยคนจัง
เออหายถึงจะรอ
ให้ไปแสนหนึ่ง
อืม
เราโลกาได้สี่สิบห้าหมัด สี่หกหมัด
เจอกันนั่นแหละ
มันยังมันบ่อันเป็น
ระบาไปดำหน้าซอยก็เลยให้ตีไปนะ
โอ้บ่าวจอยดำหน้าไว้เด้อ จังว่าเลี้ยวเบิ่งไผดำหน้าคือไว้ใช่ป่ะ
อีแม่ใหญ่บ่จื้อ
มื้อนั้นก็ ขอมาขอเงินนำเฮาสามพันไปเติมน้ำมันว่าซะเฮาก็ให้ สามพันบ่จ่อยอะ
สิไปเบิ่งกันนะว่าไผคือกระโดดได้หมับหมับหมับดำหน้า
เออ
มันยางมาเบิ่งมาเบิ่งคนแม่นข้าวจอยมันกับของแม่
แต่พ่อเพิ่นเว้าอยู่
ต่อหยัง
เว้าให้ฟังว่าไปขอเงินบักหำเพิ่นน่ะสิบพัน
สิบพันเนาะ
หมอละให้เฮามา
เฮาให้สามพัน
มื้ออื่นนี่บ่ได้มาซอยเด้อเอ้ยเด้อสิไปดำนารับจ้างอันน่ะลูกนี้ ไปเป็นหนี้ไผอีก เป็นหนี้เจ้อุ่นมาซะ
อืม
หลายไปได้อันน่ะหกสิบพัน
ไปยืมเขาบอก
ไปเอาของหันค่า
อืม
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สมองสมบูรณ์เนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง อ่ามั่งมีเงินทองเจริญก้าวหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ตัดนะตัดกะ
ไปเบิ่งคลิปสาวนางนะพี่น้องเด้อสาวนางรัดกาตลกทำได